ทักษะวิญญาณที่ 7 แมงมุมฉีกกระชากวิญญาณ หากกำลังมองหาร้านเติมเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์ที่ประหยัดและรวดเร็ว ขอแนะนำ Stella Gold Plus ไม่ว่าจะเติมเพชรหรือเติมแพ็คไหนก็คุ้มค่า บริการดีเติมรวดเร็ว ช่วยให้คุณประหยัดสบายกระเป๋า แล้วเล่นเกมอย่างสบายใจ มาเป็นที่หนึ่งในโลกวิญญาจารย์กับ Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจันแจก WineNight Gamer ด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ ช่อง WineNight Gamer ในเซิร์ฟเวอร์จีนนะ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับทางด้านของกายแท้วิญญาณยุทธ แมงมุมมรณะของปี่ปี่ตงนั่นเองนะครับ โดยกิจกรรมนี้ยังไม่หมดเลยนะ แต่ว่าก็เดี๋ยวเรามาจัดรีวิวกันนะครับ โดยตัวละครตัวนี้เนี่ยก็เป็น หลักๆเนี่ยเขาเอาไว้ support สัดส่วนใหญ่นะครับ เอาไว้เสริม buff damage นะครับใน PVP เนี่ยก็เอาไว้ช่วยในการของกัน น้องเสือนะ โดยกายแท้วิญญาณยุทธเนี่ยนะครับจากที่จารย์เนี่ยได้ลองแปลและลองใช้งานดูเนี่ยจะเน้นเนี่ยในทางด้านของการ buff ซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่ามันมี skill เสริมในการเอาลงเล่น PVP อยู่นะ แต่ว่าก็ไม่ได้ โดดเด่น ขนาดนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับสำหรับกายแท้วิญญาณยุทธแมงมุมมรณะของปี่ปี่ตง SP นะครับ โดยทักษะกายแท้นี้นะครับเขาบอกว่าเมื่อเปิดใช้งานเนี่ยกายแท้นี้เนี่ยจะอยู่เป็นระยะเวลา 3 รอบ นั่นแปลว่ากายแท้นี้จะไม่อยู่ถาวรครับ โดยกายแท้ถาวรน่ะจะมี หมาลมนะครับ มี ใครบ้างนะถังเฉิน มี 6 ปีก SP นะครับที่กายแท้อยู่ถาวรตามระยะเวลาของ ความสามารถเขาที่เสริมระยะเวลาให้ได้นะครับ แต่ทางด้านของปี่ปี่ตงเนี่ยถ้ากายแท้ไหนนะครับใช้แล้วหมดไปเช่น3 turn เนี่ยเป็นระยะเวลามาตรฐานนะ ดังนั้นเนี่ยตัวละครตัวนั้นเนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่เอาไว้เปิดจังหวะก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเปิดให้ตัวอื่นเนี่ยใช้กายแท้ที่เป็นถาวรได้ ดังนั้นตัวนี้เนี่ยถ้าเล่นกับโส7แล้วต่อด้วย 6 ปีกฉันว่าน่าจะเข้าขากันใช้ได้นะครับ โดยหลังจากที่เราเนี่ยเปิดใช้งานกายแท้แล้วนะครับ เราจะสามารถใช้ทักษะวิญญาณที่4นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายงูหรือสายแมงมุมนะครับ จะเป็นสายแมงมุม buff วิญญาณ หรือว่าจะเป็นสายแมงมุมกดวิญญาณก็ตามนะครับ ใช้ได้เลย ทักษะที่ 4 คือใช้ได้ฟรีทันทีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตัด buff หรือว่าเป็นการ buff ในการตีกระดูก นะเปิดได้ฟรีทันที อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะใน PVP จะว่าเปิดกายแท้แล้ว เราสามารถกดฝั่งตรงข้ามได้1อย่างทันทีนะครับ โดยเงื่อนไขการเปิดเนี่ยก็ง่ายมากๆครับ เหมือนปู่พิษเลย ใช้ทักษะวิญญาณที่1นะครับ หรือทักษะวิญญาณที่ 8 ก็จะสามารถเปิดกายแท้ได้อัตโนมัติ เราไม่ต้องกดเองนะ มันมาเองเลยเหมือนปู่พิษครับ เหมือนเวลาเราใช้ปู่พิษเกิดแบบทักษะวิญญาณที่1อ่ะ มันก็มาเลยนะครับ กายแท้เปิดทันที 3 รอบนะครับ โดยทักษะของกายแท้นี้นะครับ จะเสริม เป็น stack ในการทำ damage ให้กับเรานะครับ โดย 200,000 ปีนะครับ ทุกครั้งที่ใช้ทักษะที่ 4 นะครับ สายโจมตีของเราเนี่ยจะทำ damage สูงขึ้น 10% นะครับ ซ้อนทับได้สูงสุด 3 ระดับนะครับ หรือ 3 ชั้นนั่นเอง 800,000 ปีก็ 12% ครับ 100,000 1,400,000 ปีก็ 15% นะครับ 15 3 45 เป็นการให้ stack ที่ไม่ได้เยอะนะเอาจริงไม่ได้เยอะนะครับ เพราะว่า 45% เนี่ยเทียบกับหลายๆตัวละครที่เอามาไว้ buff มันก็เลยไม่เยอะ แต่อาจารย์มองว่าพอด้วยปี่ปี่ตงมันมี skill ทักษะที่ 4 ที่เป็นสายแมงมุมในการ buff อยู่แล้ว และทำ stack ได้อยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยกายแท้เขาเลยให้ประมาณนี้มันเลยสมดุลครับ ไม่งั้นเนี่ยถ้าเราให้กายแท้เหมือนหัวอู่อะเชื่อป่ะว่าหัวอู่เนี่ยเป็นตัวละครที่จันอึ้งมากนะในกายแท้ เพราะว่ามันให้ stack เนี่ยที่เยอะมากๆ 200% ครับ ให้ 200% เลยสำหรับความเสียหายเพิ่มขึ้น 2 เท่า แต่ว่าหัวอู่เนี่ยการเลี้ยง stack มันเก็บค่อนข้างยาก ถ้าไม่ติดไฟในรอบไหนเนี่ยถือว่าพลาดมากๆ ดังนั้นเนี่ยตัวนี้มันใช้ง่ายก็ให้ประมาณนี้ก็ถือว่าไม่เร็วนะครับ ทักษะกายแท้นะครับ ทักษะที่1นะครับฉีกกระชากโลหิต สร้างความเสียหายนะครับ 1,000% ให้กับศัตรูทั้งหมด และใช้พิษกลืนความตายกับศัตรูเนี่ย5 ระดับนะครับ เป็นเวลา 5 รอบ โดยสามารถใช้ได้แค่ครั้งเดียวใน 1 การต่อสู้เท่านั้นนะครับ โดยอธิบายก่อนนะครับว่าพิษกลืนวิญญาณเนี่ยหรือว่าพิษแห่งความตายเนี่ยเป็นสถานะพิเศษที่ทำให้ศัตรูเนี่ยพลังจิตลดลง 4% นะครับ สูงสุด 15 stack นั่นเอง โดยทักษะของอันที่ลดพลังจิตนี้เนี่ยจานมองเห็นตัวเดียวที่เอามาเล่นด้วยแล้วโหดเลย คือปู่กระบี่ SP ครับ เพราะว่าปู่กระบี่ SP เนี่ยจะสามารถโจมตีศัตรูยิ่งพลังจิตเขาต่างจากเราสร้างความ adaptive ได้อะไรประมาณนี้ แต่จะมองว่าเต้นตัวอื่นๆก็ดีนะ มันไม่ใช่ว่าเป็นเฉพาะตัวนั้นนะครับ แต่การที่ลดพลังจิตหมู่ดังนั้นโจมตีหมู่น่าจะได้เปรียบแล้วก็ สร้างความเสียหายในระยะสั้นได้ดีกว่าของจานนะ โดยทักษะอื่นๆของเขานะครับ ระดับ 600,000 ปีนะครับ เมื่อเราเนี่ยเปิดใช้กายแท้เนี่ยทุกครั้งที่เราใช้ทักษะที่ 4 ในระหว่างที่มีกายแท้อยู่นะ เราจะสุ่มศัตรูได้พิษ 2 ตัวนะครับ1,200,000 ปีนะครับ สุ่มให้ศัตรูติดพิษ 3 ตัวในระหว่างที่กายแท้อยู่ และเราใช้ทักษะวิญญาณที่ 4 2 ล้านปีนะครับ ทุกครั้งที่จบ turn ของตัวเอง แล้วมีศัตรูนะครับที่ติดทางด้านของพิษเนี่ยเต็ม stack เลยนะ เราสามารถใช้ทักษะวิญญาณที่ 4 ได้เลยในทันทีนะครับ อันนี้ก็เอาไว้ combo กัน น่าจะเป็นใน PVP นะ แต่ว่าถ้าเป็นตีกระดูกจันว่ามันก็ดีตรงที่เรา stack ได้ไวขึ้นเยอะๆมากๆนะครับ เสียเวลาน้อยและ stack ทำได้เร็วและไวนะ อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ so far so good นะครับ อ่ะมาทางด้านของออร่าแห่งกายแท้นะครับเจ็บปวดชั่วนิรันดร์นะครับหลังจากที่เราเนี่ยใช้ทักษะกายแท้แล้วนะครับเราจะใช้ทักษะที่4นะโดยความเสียหายสุดท้ายที่เกิดจากศัตรูเนี่ยที่มีพลังจิตต่ำสุดนะครับถาวร 3% สูงสุด 10 stack นะครับหรือว่า 10 ระดับนั่นเองโดยสร้างความเสียหายนะครับ 800,000 ปีนะ 4% ต่อ stack นะครับแล้วก็ 2 ล้านปีเป็น 5% ต่อ stack เท่ากับว่าถ้าเรามองผิวเผินด้านการ buff นะครับอันนี้เนี่ยถ้า buff สูงสุดเลยนะทำแบบสูงสุดเลย 2 ล้านปี 5 ไฟลุงเราจะได้ตรงนี้ 50% นะครับแล้วก็อันเนี้ยอีก 45% เท่ากับว่าเกือบ 100% นะครับแต่ว่านี่ยังไม่รวมกับการที่เขาเนี่ยเสริมให้เราใช้ทักษะเวียนที่ 4 ได้อย่างต่อเนื่องดังนั้นการเก็บ stack หรือว่าการทำรูปแบบ combo ของการ buff เนี่ยต่อไปก็จะง่ายขึ้นนะบอกเลยว่าง่ายมากๆอ่ะเดี๋ยวมาลองใช้ให้ดูกันครับบอกได้เลยว่าง่ายสมชื่อนะครับง่ายจริงอันนี้เราก็เปิดมาทักษะสีได้เลยทันทีของตัวเองอยู่แล้วเราก็โอนมา ใช้ง่ายมากๆนะครับเปิดทักษะที่1ปุ๊บเดี๋ยวเราเปิดกายแท้นะครับ ปุ๊บ เราก็เรียกกายแท้มาเลยในทันทีครับ แมงมุมฉีกกระชากวิญญาณครับ เสร็จแล้วเราก็เห็นไหมเราสามารถใช้ทักษะที่4ได้เลยทันทีเมื่อกี้เพิ่งใช้ไปเองครับ นี่ครับปุ้ม แมงมุมก็จะ โจมตี แจ๊ะแจ๊ะนะครับ แต่ว่าของจันเนี่ย1ไฟลุงอาจจะแสดงความสามารถได้ไม่เยอะมากอุ้ยถ้าโจมตีโคตรเท่ครับเห็นไหมครับนี่ เขาลูกลดพลังจิตลงนะครับ5 stack นะครับ5 stack นะพลังจิตลดลง 4% นะครับ5 stack เท่ากับว่าพลังจิตเขาเนี่ยหายไป 20% ครับ
以我圣剑。
อันนี้เราก็ใช้ตัวอื่นโจมตีเสริมแต่ว่าต้องหาตัวที่โจมตีแล้วเสริมด้านการที่ฝั่งตรงข้ามเสียพลังจิตแล้วเราได้เปรียบ นะครับจะว่าตัวละครอาจจะมีตัวละครที่เสริมด้านนั้นมาอีกในอนาคตเพราะว่าตอนนี้เนี่ยความแตกต่างของพลังจิต มันมีเพียงแค่พลังจิตเราสูงหรือยิ่งเสริมแต่ว่าความแตกต่างของพลังจิตน่าจะมีแค่ปู่กระบี่ SP ถ้าจำไม่ผิดนะแค่ตัวเดียวที่มีผลต่อการเสริม damage ตัวเอง คือจานชอบมากนะครับการที่ตัวละคร <laughs> ใช้พลังจิตได้ง่ายอย่างนี้นะครับอันนี้ถ้าเราใช้มังกรขาวเนี่ยมังกรขาวใช้ทักษะที่1ฟรีดังนั้น เราเปิดกายแท้ฟรีอยู่แล้วครับนี่ครับมาแล้ว นี่เปิดสับไปก่อน6ปีก ปับปับ นี่เป็นตัว test damage ให้เรานะครับอันนี้เราก็ buff เสริมไปเลยนะ อันนี้เราก็ทักษะที่1ใส่ครับแมงมุมก็ โจมตีลดพลังจิตฝั่งตรงข้ามลง แล้วเราก็ใช้ทักษะที่4ได้ฟรีทันที นะครับมันจะเป็น combo ประมาณนี้ครับอยู่3รอบแล้วเขาก็จากเราไปแล้วครับ อันนี้เนี่ยเรามีของแค่นี้นะ ถ้าพูดเอาแบบง่ายๆเลยเรามีของแค่นี้นะครับเนื่องจาก1ไฟลุงอาจจะแสดงศักยภาพนะครับได้ออกมาไม่ได้เยอะขนาดแบบ เบิ่มบัมซัมเบ้ว้าวๆอะไรขนาดนั้น แต่พลังจิตลดลงเนี่ยถือว่าเยอะนะ 20% นะครับ แล้วก็ buff ได้ต่อเนื่องขึ้น โดยทักษะที่เป็นทักษะกายแท้ที่1เนี่ย ไปแล้ว หนีไปใจ อ่ะ มาลองทางด้านของการ PVP นะครับอันนี้ก็เปิดมา buff ได้เลย เอ้ยจานลืมเปลี่ยนแหวน จะลืมเปลี่ยนแหวนให้เป็นแหวนไอ้นั่นครับให้เป็นแหวนไอ้ที่เป็นด้าน PVP แล้วเราก็สับไป เปิดมา เราก็ buff ต่อได้ทันทีเอาจริงเล่นสาย buff ด้านการตีคนก็ได้นะแต่ว่าเขาเล่นตัดสายตัดกันซะส่วนใหญ่ นะครับ นี่จมลดพลังจิตเป็นจมพลังจิตหมู่นะครับ ปอไซซีแหวน8หรอไม่ใช่นี่หว่า เห็นมิโลขึ้นตกใจหรือว่าปอไซซีแหวน8
从我，好吗？
ปูกระบีปาบเรียบร้อย มิเรียลนี่ครับเห็นปะเปิดมาตัดได้เลย แวบตัดเกตครับ ถ้าตัดเกตปุ๊บ เราเปิด ทางด้านของเกตแดงแมงมุมมานะแล้วก็จะเรียกกายแท้ออกมาด้วยเนี่ยมันเป็นอะไรที่ PVP เนี่ยโอ้โหหนักหนาและแถมนี่ยังตัดต่อได้อีกหนึ่งอย่างครับสามารถตัด3อย่าง ภายในระยะเวลาอันสั้นครับเปิดมาดิเปิดมาแป๊บเดียวปี่ปี่ตงเรา สวบซาบสวบซาบจัดแล้วอะ นี่ ลดพลังจิตด้วย
流转吧，
นี่เราในกลางเขตแดนทุกอย่างแบบใส่เต็มมงเต็มแม็กเลยเนี่ย
七宝光华。
แล้วก็นี่กลางโลกคุ้มกันชีวิต ถ้า PVP ได้ขนาดนี้นี่บอกเลยว่า สบายจัดจัด
为什么你不敢直视我？
แวบเสือก stack damage เชือกดาบทิ่มลง ตุย
หากกำลังมองหาร้านเติมเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์ที่ประหยัดและรวดเร็ว ขอแนะนำ Stella Gold Plus ไม่ว่าจะเติมเพชรหรือเติมแพ็คไหนก็คุ้มค่า บริการดีเติมรวดเร็ว ช่วยให้คุณประหยัดสบายกระเป๋า แล้วเล่นเกมอย่างสบายใจ มาเป็นที่หนึ่งในโลกวิญญาจารย์กับ Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับกายแท้วิญญาณยุทธทางด้านของปี่ปี่ตง ST เนี่ยโอ้โหบอกเลยเลยว่า ถือว่าเป็นอะไรที่ สวยสดงดงามนะครับ stack damage ดีแล้วก็จังหวะการเล่นเนี่ยสามารถเร่งจังหวะของตัวเองได้ค่อนข้างเยอะมากๆการที่เราเนี่ยสามารถใช้ทักษะที่4บวกกับประสานทักษะ1แล้วก็ใช้ทักษะที่4อีกทีได้เนี่ย นอกจากทำให้ฝั่งตรงข้ามติดทั้งพิษติดทั้ง stack โดนเพิ่ม damage แล้วเนี่ยยังโดนเราเนี่ยกดง่ายมากๆหรือว่าจะเป็น buff ในการตีกระดูกก็เร็วขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆดังนั้นเนี่ยใครอยากได้เก็บหอมออมริบเอาไว้เลยนะครับสำหรับทั้งเพชรทั้งตั๋วนะเพราะว่ามันใช้เนี่ยก็ระดับหนึ่งเลยถ้าอยากได้กระดูกลุงในตู้นี้เนี่ยก็400ใบอ่ะสุ่ม400ใบครับ ถ้ามีงบประมาณก็มาจัดตู้นี้ได้ เพราะว่าของ SP ยังไงยังไงก็ดีครับ โดยเฉพาะกระดูกลุงหรือว่ากายแท้ มันเอาไว้ใช้ได้แน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตามนะ ขึ้นชื่อว่า SP เนี่ยเอาไว้ใช้ตามสถานการณ์นั้นได้แน่นอน มันดีกว่า SSR เยอะครับ หลายๆหลายๆแบบหลายๆตำแหน่งหลายๆการเล่นนะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยสำหรับร้านเติมเงิน Stella Gold Plus นะครับ เติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund แน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อยากดูคลิปไหนอะไรยังไงคอมเมนต์ไว้ได้เลยใต้คลิปนะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ